สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมีความภูมิใจนำเสนอครับ ว่าผลิตภัณฑ์3เกลอเวิลด์แพลนท์นั้นมาช่วยเกษตรกรนะครับให้เกิดความยั่งยืนและก้าวหน้าสามารถสร้างนะครับในสิ่งที่เรียกกันว่าใบดอกผลได้อย่างงดงามทีเดียวตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่หนึ่งครับ บ้านชะอมตำบลตะลิ่งชันนะครับอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับและที่นี่ครับเกษตรกรนั้นเมื่อดู YouTube เป็นอย่างดีแล้วนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสวนของเขาซึ่งจากเคยได้ประมาณ 20 กว่าตันได้เพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากดูแลอย่างดีด้วยเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรได้มาถึง 38 ตันใน 38 ตันนี่นะครับปรากฏว่าโดนลงครับยังพยายามจะบีบนะครับเพื่อจะคัดลูกที่มันไม่ได้มาตรฐานไม่มีคุณภาพทิ้งแต่ที่ไหนได้ครับ ทั้งหมด 38 ตันคัดได้แค่ 25 ลูกครับที่มันไม่มีคุณภาพจริงๆแล้วมันคุณภาพเต็มครับแต่ลงพยายามหาช่องโหว่เพื่อจะทำให้เขานั้นนะครับรู้ว่านะครับทุเรียนของท่านนั้นมีไม่ได้คุณภาพจิ๊ดเดียวก็ยังเอานะครับไม่ธรรมดาแค่นั้นครับปีนี้ที่ยืนอยู่ที่นี่ทุเรียน 170 ต้นครับแล้วก็ ทำให้ท่านนั้นบอกว่าอีปีนี้เอาเต็มที่เหมือนเดิมจะดูซิว่าจะได้อย่างไรมาในช่วงนี้มาในช่วงกำลังทำดอกพอดีครับ170 ต้นปีก่อนหน้านี้ได้ 38 ตันปีนี้จะได้เท่าไหร่เป็นอย่างไรและชาวบ้านแถวนี้มามุงดูสวนแห่งนี้เป็นอย่างไรนั้นมารู้จักกับเจ้าของสวนแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห มีชื่อมีเสียงมีนามว่าอย่างไรครับ
ผมชื่อนายทวีสินหมึกดำครับ
หมึกดำนะครับ
ครับ
มีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อเล่นชื่อสินครับ
พี่ศิลป์นะครับพี่ศิลป์ครับผมขออนุญาตเรียกชื่อนี้กันแล้วกัน
ครับ
พี่ศิลป์ครับเมื่อตอนต้นที่ผมได้เกริ่นไปเนี่ยนะครับว่าเรานั้นน่ะรู้จัก เวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตร จากช่องของ YouTube ถูกไหมครับ
ครับครับ
ตอนนั้นสวนของเรานี่ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองครับ
หมอนทองนะครับมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ย
ให้ผลผลิต170 ต้นครับ
170 ต้นอายุทุเรียนเท่าไหร่ครับ
8 ถึง 15 ปีครับ
อ๋อนี่ก็มีค่าเขากัน8-15 ปีไอ้170 ต้นนี่ให้ผลผลิตแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูนั่นทุเรียนของเรามันมีปัญหาอะไรบ้างครับ
ใบไม่ค่อยสมบูรณ์
ครับเขาว่าไม่สมบูรณ์นี่มันยังไงอธิบายให้ผมฟังนิดนึง
ใบมันเหลืองเหลืองซีด
อ๋อใบมันเหลืองเหลืองซีด
ครับ
ถูกไหมครับใบเหลืองใบซีดแล้วลักษณะลำต้นลำอะไรนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนั้นนะ
มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควร ต้นดูมันไม่อวบ
อ๋อต้นไม่อวบนะครับ พอตอนนั้นน่ะ เมื่อสักปีเท่าไหร่ครับปี 2564 สิ
ครับ
ถูกไหมครับ
64
64 เป็นอย่างนั้นลักษณะของต้นมันนะครับไม่ใบไม่สวยต้นไม่อวบกิ่งก้านสาขาก็ดูไม่แข็งแรง
ครับ ไม่แข็งแรง
และเราไปดูใน YouTube ตอนนั้นน่ะเราไปเห็นสังเกตแล้วเราตัดสินใจอย่างไรครับถึงมาใช้3เกลอครับ
อ๋อทดลองก่อนตอนแรกสั่ง1ลังก่อน
1ลังก่อน
ครับ
ตอนที่1ลังนั้นน่ะเราเอามาฉีดพ่นอย่างไรครับในทุเรียน170ต้นเนี่ย
ฉีด อ๋อฉีดใบแล้วก็ลำต้น
ครับอัตราส่วนยังไงครับ
ครับ เอาถัง1,000 ลิตรผสม1ซองแล้วก็ไอเวอร์แพลน1ซองไอไตรโคซาน1ลิตร
อ๋อเรียกว่า1ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตร
1 ชุด 1,000 ลิตรผสม
แล้วพ่นกี่วันครั้งครับ
10 วัน
10 วันครั้ง
ครับ
พ่นวิธีการพ่นยังไงครับ หมายถึงว่า
ฉีด ในทรงพุ่มแล้วก็ฉีดนอกพุ่ม
ฉีดในทรงพุ่มแล้วก็นอกพุ่ม
ครับ
10 วันครั้ง10 วันครั้ง
10วันครั้ง
แล้วเริ่มต้นว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบของต้นอย่างไรครับ
ใบมันใบเขียวเขียวมันเงาต้นดูสมบูรณ์ดูเหมือนว่ามันสมบูรณ์
จากการพ่นครั้งแรกไปกี่วันครับถึงเห็นตรงนั้นชัดเจนขึ้น
ครับ 7 วันก็เริ่มเห็นแล้วใบ
7 วันก็เห็นใบมันใบเขียว
ครับเห็นใบ ครับนั่นแหละใบหนามันครบหมดเลยใบใหญ่ใบหนาเขียวมัน
มีครบถ้วนเลย
ครับ
นะครับแล้วลำต้นก็มีความอวบขึ้น
ครับ
โอ้โหถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยตอนที่เราทำไปอย่างนั้นน่ะพอถึงตอนที่ใบดีต้นดีแล้ว ตอนดอกเป็นยังไงบ้าง
ดอกก็สมบูรณ์ขั้วยาวใช้คู่แล้วไม่หลุดร่วงหลุดร่วงน้อย
อ๋อครับการติดผลเป็นยังไง
ติดผลดีส่งผลสวย
ครับติดผลดีทรงผลสวย
ครับ
เอาละครับกำลังจะรู้เมื่อกี้เกริ่นไว้ตอนต้น ตอนนั้นนะครับพอทรงสวยแล้วลูกสวยแล้วติดผลดี เก็บได้เท่าไหร่ครับ เก็บได้กี่ตันกันช่วงที่ใช้เต็มที่เนี่ยกับเวอร์แพนเนี่ย
ครั้งแรกก็มีดแรกก็ตัด10 กว่าตัน
10 กว่าตัน
แล้วมีดที่สองก็20 กว่าตัน
20 กว่าตัน
ครับสองมีดหมดเลย
มีดแรก 2มีดเนี่ย
ครับ
มีลงเขาพูดว่าอะไรบ้าง
อ๋อตอนนั้น ราคาไม่ค่อยดีทุเรียนราคาตก
ครับ
ราคาลง เลยพยายามคัดเอาเปรียบกันเอาเปรียบชาวสวนคัดเยอะ
อ๋อ คัดเยอะคัดลูกที่แบบไม่ลงกล่อง
ไม่ลงกล่องแต่จริงๆแล้วลงกล่องได้แต่ลงเอาเปรียบ
แต่พยายามคัดมาเท่านั้นดื้อคัด
คัด ครับ
ดื้อคัดดื้อที่จะเอาเปรียบเรา
ดูคัด
ก็ยังคัดมาได้ตอนนั้น20 กว่าตันถูกไหมครับ
ครับ
เขาคัดมากี่ลูกครับ
ที่ว่าใช้ไม่ได้เสียเลยก็ประมาณ20 กว่าลูก
20 กว่าลูก
ครับ
ซึ่งก็เอาเปรียบเรา20 กว่าลูกก็พอแล้ว
ครับ
ก็หมายความว่าผลผลิตใน
นั่ง
38 กว่าตันเนี่ย38 ตันนี่ถูกไหมครับ ลงก็เสียอยู่ประมาณ25 ลูกคำว่าเสียคือไม่ได้มาผลผลิตเสียหายนะครับ
ใช้
แต่ลงพยายามบีบว่าให้มันน้ำหนักไม่ดีบ้างรูปทรงไม่สวยบ้างนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นพวกไอ้เข้บ้างอะไรบ้างนะฮะทำให้เรานั้นก็ เรียกว่ามูลค่ามันต่ำอยู่แล้วนะครับยังจะมาคัดของเราออกอีกเพื่อจะได้จ่ายเงินน้อยลงอันนั้นคือ เมื่อปีที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์อย่างเต็มที่ ในขณะนี้ที่ผมยืนอยู่ขนาดนี้ครับพี่ศิลป์ครับ เข้าที่พี่ศิลป์กำลังทำสารถูกไหมครับ
ครับ
ทำสารแล้วเพื่อที่จะทำให้ต้น170กว่าต้นเนี่ยนะครับทุเรียน8ถึง15 ปีเนี่ย ขณะนี้พี่ศิลป์กำลังทำอะไรครับในช่วงนี้โดยใช้3เกลออย่างไรเล่าให้ผมฟังนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อทางดินก็ใส่ถุงเกษตรดูขนาดต้น1โล2โล3โลแล้วแต่เล็กกลางขนาดใหญ่
แล้ว อ๋อครับใส่หญิงเกษตรทั้งล่างนะครับประมาณไล่ลงไปตั้งแต่ 2 โลไปเรื่อยนะ2ถึง3 โล
ครับ 3 โล 1โลต้นเล็ก
ครับ 1 โล2 โล 3 โลไปเรื่อยดูตามขนาดอายุจำนวนปีของต้น
3 โล
จากนั้นครับกี่เดือนครั้งครับหญิงเกษตร
ใส่ประมาณ20 วันครั้ง
20 วันครั้ง
ทางใบก็ฉีดคู่หู
คู่หูอัตราส่วนเดิม
อัตราส่วนเดิม
แล้วเป็นยังไงครับ
ยกเว้นตอนจะเอาดอกใส่2เท่าฉีดได้กิ่ง
ตอนนี้เราทำดอกอยู่
ครับทำดอกนี้
ใส่2 เท่า
ครับ
ก็คือว่า 2 ชุด
ว่า จองชุด
ต่อน้ำ1,000 ลิตร ขนาดนี้ดอกออกแล้ว และเป็นยังไงบ้างครับปีนี้ดอกออก
ดอก ก็พูดถึงปีนี้ออกทุเรียนมันออกยากอากาศสภาพดินฟ้าอากาศมันไม่อำนวยออกยากแต่ก็ยังออก
ยังออก
ครับ
ในละแวกนี้มีใครที่มีสภาพแบบเราไหม
มี เจอหมดในสภาพไม่ค่อยออกหมด
ไม่ค่อยออกหมด
ครับ
แล้วสวนเราเป็นสวนที่
ถือว่าออกถึงจะไม่เยอะก็ออก
ออกแล้วสวนอื่นเขาออกกันไหมครับ
แต่ไม่เยอะ ออกก็น้อยมาก
น้อยมากแต่ของเราก็ถือว่าออก
ครับ ออก
ในถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของเขาออกกี่เปอร์เซ็นต์เราออกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ของเราออกมากกว่าเทียบกับของใกล้เคียง
ครับถ้ากี่เปอร์เซ็นต์สมมติใน 100% ที่ควรจะออกของเราออกกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ 30-40% นะ
ของเขาเหรอครับ
ของเขาประมาณ 10% 20%
เหรอครับ เราออกถึง 30-40% ถูกไหมครับจากที่เคยออก100
ครับ ครับ
แต่สภาพอากาศของเราก็ได้ประมาณนี้นะครับได้มา 30-40% ก็มากกว่าละแวกใกล้เคียงถูกไหมครับ
ครับ
เมื่อละแวกใกล้เคียงอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็หมายความว่าเขามาถามไหมครับในสวนของเรา
ถ
ถามว่าไงครับ
ามว่าใช้เลยเห็นใบเขียวมัน
แล้วก็ติดดอกด้วย
ครับ
ติดดอกด้วยติดมากกว่าเขา
ครับ
นะครับใบเขียวมันเมื่อมาถามอย่างนี้พี่ศิลป์ก็มองว่าสิ่งที่เราทำขนาดเนี้ย ดอกที่เราเห็นขนาดนี้นะครับพี่ศิลป์ลองคาดเดาสิครับว่าปีนี้น่าจะติดเป็นผลนะ โดยการที่เราอาจจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะทำให้มันติดผลและก็มีน้ำหนักดีขึ้นเนี่ยโดยวิธีการบำรุงเมื่อเรารู้มาปีที่แล้วแล้ว
ครับครับ ครับ
พี่ศิลป์ลองคาดการณ์สิครับว่า จะสักเท่าไหร่กัน
อันนี้ปีนี้มันออกยากแต่ คาดการณ์ว่าคงจะไม่ต่ำกว่า10 กว่าตันไป10 15 20 ตันน่าจะได้นี่คาดการณ์ว่า
ก็ถือว่าได้
ครับ
ในโอกาสที่มันสภาพแวดล้อมมันเหลือเกินแล้วนะครับ
มันเกิดครับ ครับวิกฤต
แล้วเราจะสะสมยังไงมันก็ยังมีสภาพแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่
ครับครับ
ครับแต่ว่าเราก็บำรุงทั้ง3เกลอเนี่ยร่วมกันไปแล้ว
ใช่ บำรุงร่วมกัน
พี่สิงห์ครับถ้าในกรณีที่เกษตรกรยังอยู่ในขนาดนี้หลายท่านนั้นประสบปัญหาว่า ในเวลาที่สภาพอากาศมันแปรผันมันผันแปรมากแต่เราก็ยังยืนหยัดได้อยู่นี่นะครับก็หมายความว่าถ้าเราบำรุงดูแลรักษามาตลอดระยะเวลาเนี่ย เราก็สามารถบำรุงดูได้อยู่พี่ศิลป์จะมีอะไรอยากจะบอกพี่น้องการเกษตรครับว่าความมั่นใจต่อสามเกลอในการที่อย่างน้อยก็บรรเทาเบาบางมากกว่าคนอื่นช่วยบอกเขาด้วยครับ
ครับผมใช้ไอ้คู่หูสามเกลอมหัศจรรย์ใช้มา2 ปีแล้วมั่นใจเกินร้อย สั่งซื้อทิ้งเป็น10 กว่าลังปุ๋ยก็สั่งซื้อทิ้ง15 ตันใช้มาปีนี้เข้าปีที่2แล้วใบสวยงามมากเขียวมันวาวถ้าใช้ไม่ดีจริงผมไม่กล้าซื้อเยอะหรอก
อ๋อ <laughs> ถ้าใช้ไม่ดีจริงผมไม่กล้าซื้อเยอะหรอกไม่กล้าบำรุงให้เยอะขนาดนี้นี่ก็คือทางรอดของเกษตรกรครับไม่ว่าวิกฤตอะไรเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่จะประคองให้กับผลผลิตนะครับกับต้นพืชต้นพันธุ์ต่างๆให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปด้วยนะครับสารอาหารที่ทรงคุณภาพและสารอาหารเหล่านั้นนะครับเข้าไปสู่ต้นไม้ที่เรียกกันว่าเต็มประสิทธิภาพนั้นนะครับก็ขนาดนี้พี่ศิลป์ก็บอกว่าก็มี3เกลอเท่านั้นแหละที่ซื้อมาไว้เยอะกว่าเขาเพื่อนเพราะว่ามั่นใจใช้มา2ปีแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องอื่นๆไปได้หมดเลยครับเพราะว่าไม่ต้องใช้ร่วมกับสิ่งอื่นๆที่เคยใช้มาในอดีตและการศึกษาครั้งนี้พี่ศิลป์ศึกษาเองรู้เองเข้าใจเองแล้วก็ปฏิบัติด้วยตัวเองนี่คือความยั่งยืนอย่างหนึ่งครับของเกษตรกรที่เมื่อหัวก้าวหน้าความยั่งยืนก็จะมาสู่ท่านที่สำคัญครับในภาวะของความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทางดินทาง อากาศอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ช่วยประคองยึดมั่นให้กับเกษตรกรได้ก็สามเกลอในขณะนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นทางออกของเกษตรกรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับต้องขอขอบพระคุณพี่ศิลป์เป็นอย่างสูงครับ ที่ได้มา เปิดใจให้กับเกษตรกรทั่วประเทศโอกาสหน้ามิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะไปติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวิลด์แพลนท์กับทุกสวนที่ประสบกับปัญหานะครับความไม่ยั่งยืนประสบกับปัญหาของภูมิอากาศที่ปรับเปลี่ยนประสบปัญหากับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นวันนี้เราจะติดตามทุกท่านช่วยเหลือทุกท่านทั่วแดนไทยครับวันนี้ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ